สวัสดีค่ะ มื้อนี้ชวนกินข้าวอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้เด้อค่ะ ก็จะเป็นตำบักหุ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ตำบักหุ่งแล้วก็ไอ้นี่ส้มผักเสี้ยนค่ะ กินกับข้าว มื้อนี้อยากกินข้าวหุงอีกแล้วค่ะ ขอกินกับข้าวหุงค่ะ ข้าวหุงหรือข้าวสวยเนาะ ส้มตำแบบบ้านๆ ค่ะนี่ ปื๊ด ดำเยอะๆ แล้วก็ส้มผักเสี้ยนเด้อค่ะ แล้วก็ได้หมูปิ้ง แล้วก็ผักนี่เต็มถาดเลยค่ะ มามามาค่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะนี่ เขาบอกว่ากินส้มผักเสี้ยนนะ ต้องกินกับพริกอ่อนเด้อ กินกับตำอันนี้ เข้ากันดีๆ เด้อ แต่วันนี้ไม่มีขนมจีนค่ะ อันพอดีว่าก็เลยอยากกินข้าวก็เลยบ่เฮ็ดค่ะ โอ้ย ใช้ทั้งมือทั้งช้อนด้วยค่ะ กินเลยค่ะ แล้วผักกระถินแบบบ้านๆ มาด้วย อ่อน คุยกับตำบักหุ่งนี่เข้ากันค่ะ แล้วก็ส้มตำแบบบ้านๆ เลย แซ่บ สลัด ผักสลัดงามๆ ค่ะ คุยกับตำบักหุ่ง ดอกกระเจียว เก็บมาสดๆ จากต้นเลย อ่อนดีครับ อร่อย ต้องใส่บักพริกค่ะ กินแบบนี้ต้องใส่พริก แต่ว่าบ่เผ็ด นี่เด้อค่ะ ผู้ใดมากินอันส้มผักเสี้ยนค่ะ มาเด้อค่ะ กินกับตำบักหุ่งนี่ เอ้ย เข้ากันคัก ชอบมันหวาน อันเล็กไม่มีแล้ว เอาอันใหญ่มากินเลย อันใหญ่ก็หวาน อร่อย